อยากมีธุรกิจเป็นของตัวเองต้องคิดถึงอะไร เมื่อเราเกิดตั้งคำถามถึงเจ้าของธุรกิจที่ประสบความสำเร็จในการทำธุรกิจว่าอยากมีธุรกิจเป็นของตนเองต้องคิดถึงอะไร เชื่อว่าคงต้องอธิบายกันยาวเลยทีเดียวกว่าจะต้องพูดถึงประสบการณ์ทั้งหมดที่เจอมา จริงๆแล้วการอธิบายทุกอย่างที่เคยทำมาให้มือใหม่ฟังนั้นก็เป็นเรื่องที่ดีแต่ถ้าจะให้เล่าแบบฉบับเต็มมันคงจะดูยาวเกินไป วันนี้ทางเว็บไซต์ thaifranchisecenter.com มีขั้นตอนง่ายๆ ไม่ยืดไม่ยาวมาฝากสำหรับคนที่อยากมีธุรกิจเป็นของตัวเอง ไปดูกันเลย 1. คิดถึงสินค้า ข้อแรกคุณต้องรู้ว่าสินค้าและบริการของคุณเหมาะสมที่จะนำเสนอต่อตลาดแล้วหรือไม่ ดูว่าสินค้าของคุณถูกต้องตามกฎหมายหรือไม่ ดูว่าสินค้าของคุณมีคุณภาพการใช้งานเป็นไปตามที่สรรพคุณที่ตั้งไว้หรือไม่ ดูว่าสินค้าของคุณมีจุดแข็งที่แตกต่างจากสินค้าประเภทเดียวกันในท้องตลาดอย่างไร นอกจากนี้การคิดถึงสินค้ายังรวมไปถึงการตั้งราคาขาย ซึ่งเราก็ต้องดูว่าทำเลที่ขายของเรานั้นควรตั้งราคาสินค้าประมาณไหน คู่แข่งในบริเวณเดียวกันนั้นขายราคาเท่าไหร่ และยังต้องคำนึงถึงวิธีการที่เราจะนำเสนอสินค้าไปสู่ผู้บริโภคอีกด้วย ว่าทำในรูปแบบใด เช่น เปิดร้านขายด้วยตัวเอง ขายส่งต่อให้กับตัวแทนไปขายอีกที หรือจะขายผ่านอินเทอร์เน็ต 2. คิดถึงเรื่องการตลาด เมื่อคิดถึงเรื่องของการตลาดให้คุณนึกเป็นอันดับแรกว่ากลุ่มเป้าหมายของสินค้าหรือบริการของคุณคือใคร มีจำนวนมากน้อยเพียงใด ลูกค้าจะสามารถรับได้กับราคาที่เราตั้งไว้หรือไม่ ปริมาณที่ลูกค้าจะซื้อโดยประมาณในแต่ละวัน นอกจากนี้การคิดถึงการตลาดยังรวมไปถึงช่องทางที่ลูกค้าจะรู้จักกับสินค้าและบริการของเรา ซึ่งหมายถึงการทำโฆษณาประชาสัมพันธ์ คุณต้องคิดว่าจะทำอย่างไรผ่านช่องทางใดบ้างเป็นต้น ในส่วนนี้คุณต้องมีการวางแผนล่วงหน้าเรื่องของงบประมาณไว้ก่อนแล้วด้วย 3. คิดถึงเรื่องการผลิตธุรกิจเป็นของตัวเอง เป็นเรื่องสำคัญในการทำธุรกิจอีกข้อหนึ่งนั่นก็คือการคิดถึงเรื่องของการผลิต คุณต้องคิดว่าสินค้าของคุณมีส่วนประกอบส่วนผสมอะไรบ้าง แล้วสามารถหาซื้อได้ที่ไหนถึงมีราคาและคุณภาพที่คุณรับได้มากที่สุด แล้วในเรื่องการผลิตนั้นคุณจะทำขึ้นเองหรือจะจ้างแรงงานเพิ่มเติม ส่วนของการผลิตนั้นยังรวมถึงการควบคุมคุณภาพของสินค้าและบริการของคุณให้สม่ำเสมอ ทำให้ลูกค้าที่ตัดสินใจซื้อสินค้าและบริการของคุณ แล้วเกิดการซื้อซ้ำ ในขณะเดียวกันคุณยังต้องคิดถึงกรณีหากลูกค้าไม่พอใจสินค้าหรือบริการของคุณด้วยว่าจะมีวิธีรองรับลูกค้าอย่างไรให้เกิดความพึงพอใจ 4. คิดถึงแหล่งทุน ข้อที่ 4 ที่เราคิดถึงนั่นก็คือแหล่งทุน เมื่อคุณคิดที่จะเริ่มต้นธุรกิจเป็นของตัวเอง ให้ลองคำนวณว่าเงินที่จะนำมาใช้ในการทำธุรกิจของคุณนั้น มาจากแหล่งทุนใด สัดส่วนของเงินทุนนั้นมาจากเงินทุนส่วนตัวเท่าไหร่ จากการกู้ยืมเท่าไหร่ หากมาจากการกู้ยืมเพื่อที่จะนำมาลงทุนนั้น จะต้องชำระดอกเบี้ยในอัตราเท่าไหร่ จะต้องคืนเงินต้นอย่างไร แล้วต้องใช้เวลานานเท่าไหร่จึงจะทำให้ธุรกิจคืนทุน และความเสี่ยงที่จะทำให้ธุรกิจประสบปัญหาจะมีอะไรเกิดขึ้นได้บ้าง หากเกิดขึ้นจะมีวิธีแก้ไขหรือป้องกันไม่ให้เกิดขึ้นได้อย่างไร 5. คิดถึงกฎหมาย เมื่อคุณเริ่มต้นที่จะอยากทำธุรกิจเป็นของตัวเอง สิ่งหนึ่งที่คุณต้องคำนึงถึงนั่นก็คือ รูปแบบของการทำธุรกิจของคุณนั้น จะต้องทำให้ถูกกฎหมายอย่างไร ต้องมีการจดทะเบียนหรือได้รับอนุญาตพิเศษจากหน่วยงานใดหรือไม่ หากไม่ทำจะมีความผิดมากน้อยอย่างไร ซึ่งในส่วนใหญ่ของการทำธุรกิจให้ถูกต้องตามกฎหมายคือเรื่องของการจดทะเบียนพาณิชย์ และถ้าใครอยากศึกษาข้อมูลและวิธีการดำเนินการให้ถูกต้อง ก็สามารถเข้าดูข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ thaifranchisecenter.com 5 ข้อที่เจ้าของธุรกิจมือใหม่ต้องคิดถึงเมื่ออยากมีธุรกิจเป็นของตัวเองที่กล่าวมานี้ เป็นเพียงขั้นตอนการทำงานเบื้องต้นเท่านั้น ในความเป็นจริงแล้วการทำธุรกิจก็คงคล้ายๆกับการเรียนว่ายน้ำ เมื่อเราเรียนแต่ทฤษฎี อยู่แต่ในห้องเรียนไม่ยอมลงสระเพื่อฝึกปฏิบัติจริง เราก็คงว่ายน้ำไม่เป็น การทำธุรกิจก็เช่นเดียวกัน ถ้าคุณเรียนรู้แต่ทฤษฎีไม่ยอมลงมือทำก็ไม่มีทางที่คุณจะเป็นเจ้าของธุรกิจได้
สำหรับท่านผู้ฟังที่ชื่นชอบและสนใจในเรื่องราวของธุรกิจ สามารถเข้าไปอ่านบทความเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ thaifranchisecenter.com หรือรับฟังผ่านทางช่อง YouTube ThaiFranchiseCenter และกลับมาพบกันใหม่ในบทความหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ หากท่านชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์และกดแชร์ และสิ่งสำคัญเลยนะคะ อย่าลืมกด Subscribe ตามด้านล่างนี้เลยค่ะ